สวัสดีครับ สาระน่ารู้ในครั้งนี้ เรามาพูดคุยถึงกระแสที่มาแรงในช่วงนี้ นั่นคือ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนจะต้องเป็นการพัฒนาที่ก่อให้เกิดความสมดุล หรือมีปฏิสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันในระหว่างมิติต่างๆ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม จิตใจ รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นองค์ประกอบที่จะรวมกัน หรือองค์รวมในการทำให้ชีวิตมนุษย์สามารถอยู่ดีมีสุขได้ ทั้งสำหรับคนในรุ่นปัจจุบันและคนรุ่นอนาคต แก่นสำคัญของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals SDG สามารถสรุปได้ด้วยวลีสั้นๆว่า การไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เป็นหลักการที่ใช้ในทุกภารกิจของสหประชาชาติในประเทศไทย ในเดือนมกราคม 2565 ทีมสหประชาชาติประจำประเทศไทยได้ลงนามในกรอบความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน วาระปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2569 กับรัฐบาลไทย กรอบความร่วมมือนี้แจกแจงการสนับสนุนด้านการพัฒนา เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุความมุ่งหมายอันสูงส่ง สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในคริสต์ศักราช 2030 และก้าวขึ้นเป็นประเทศรายได้สูง มีการพัฒนาที่ครอบคลุม ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันต่อวิกฤต กรอบความร่วมมือได้รับการออกแบบโดยอิงหลักการของสหประชาชาติที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หลักสิทธิมนุษยชน หลักความเสมอภาคทางเพศ หลักความยั่งยืน และหลักภูมิคุ้มกันต่อวิกฤต จึงมีความสอดคล้องในระดับสูงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของประเทศไทย และร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 เป้าหมายการพัฒนาที่หลากหลาย แม้แต่ความคิดที่สวยงามที่สุดก็มีความหมายเพียงเล็กน้อย หากไม่สะท้อนให้เห็นในการกระทำ ดังนั้น เอกสารล่าสุดของสหประชาชาติที่เรียกว่า วาระ 2030 จึงกำหนด 17 เป้าหมายที่แท้จริงและเฉพาะเจาะจง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการพัฒนาที่ยั่งยืน พวกเขาเกี่ยวข้องกับประเด็นสำคัญเช่น ลดระดับความยากจน ความหิวโหย และการส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางสุขภาพ ให้การเข้าถึงการศึกษาและความเท่าเทียมทางเพศ การจัดการน้ำและพลังงานอย่างยั่งยืน สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและการลดการว่างงาน การปรับปรุงความปลอดภัยในเมือง ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและมลพิษทางน้ำ แล้วเราจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกได้อย่างไร เรื่องใกล้ตัวอย่างง่ายๆในเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ใช้หลอดไฟและอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน และปิดไฟที่ไม่จำเป็น การแยกขยะ ประหยัดน้ำในครัวและห้องน้ำ การจำกัดการบริโภคเนื้อสัตว์เพื่อสนับสนุนอาหารจากพืช การเลือกภาชนะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ จำกัดการซื้อที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม ภายในแนวคิดของการพัฒนาที่ยั่งยืน คนที่มีการศึกษาและมีพรสวรรค์ จะช่วยผู้อื่นด้วยการแบ่งปันความรู้และทักษะของพวกเขา การแก้ปัญหาในท้องถิ่น การให้บริการโดยสมัครใจ และพัฒนากิจกรรมทางธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ถือเป็นความท้าทายที่กำหนดความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชน ที่กำหนดอนาคตของชุมชน สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย โซคางักไกไทยแลนด์ หรือ SGT เป็นองค์กรนอกภาครัฐและไม่แสวงหาผลกำไร Non-Governmental Organization หรือ NGO และเป็นเครือข่ายของ SGI ซึ่งได้เริ่มต้นการเผยแผ่พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินในประเทศไทยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ในฐานะองค์กรแห่งมนุษยนิยมที่เป็นอิสระ SGI ซึ่งมีข้อผูกพันอย่างเป็นทางการกับองค์การสหประชาชาติ ในการสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างสันติภาพโลกด้วยนั้น จึงได้ร่วมมือร่วมใจกับหน่วยงานในสังคม หน่วยงานทางราชการและองค์กรศาสนาต่างๆมากมาย ในการผลักดันเรื่องการลดและกำจัดอาวุธนิวเคลียร์ สิทธิมนุษยชน การศึกษา การบรรเทาทุกข์ให้กับเพื่อนมนุษย์ทั่วโลกด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเว็บไซต์สหประชาชาติประเทศไทย และสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย